เรื่องในวง podcast EP ที่ 17 วันนี้นะผมจะมาเล่าเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆ ที่เกี่ยวกับข้างใต้พีระมิดนะครับผมซึ่งล่าสุดเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ได้มีการทำการสแกนนะครับผมดูภายใต้พีระมิดเขาได้พบเกี่ยวกับแท่งนะครับผมมากมายภายใต้พีระมิด ซึ่งจากการสันนิษฐานเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นแท่งอะไร แต่เขาคิดว่าแท่งพวกนี้อาจจะเป็นแท่งพลังงานหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นห้องลับหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไร ซึ่งตอนนี้ข้อมูลและทฤษฎีต่างๆนะครับผมมีทฤษฎีสมคิดมากมาย แต่ว่าข้อมูลยังไม่เพียงพอทำให้เราไม่สามารถสรุปได้นะผมว่าภายใต้มันคืออะไรแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าภายใต้เนี่ยมีทฤษฎีอะไรบ้างที่นักวิทยาศาสตร์เขาได้คิดขึ้นมานะครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็จะมีเกี่ยวกับห้องใต้ดินคือภายใต้พีระมิดนะครับผมก็จะมีห้องใต้ดินต่างๆ ซึ่งห้องใต้ดินต่างๆเนี่ย ภายใต้อาจจะมีเกี่ยวกับการเชื่อม ห้องอื่นไว้ด้วย แล้วก็ห้องใต้ดินเนี่ยตอนนี้อย่างเช่นสุสานของฟาโรห์คูฟูเขายังไม่มีการรู้ว่าห้องใต้ดินตรงเนี้ยเอาไว้ทำอะไร คือด้วยความที่ว่าห้องนั้นอาจจะยังด้วยความที่ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์อาจจะยังไม่มากพอทำให้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเนี่ยห้องนี้เอาไว้ทำอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมต่อมาอุโมงค์หรือช่องลับต่างๆเขาบอกว่ามีแนวคิดทฤษฎีต่างๆ ที่เกี่ยวกับอุโมงค์ที่เชื่อมไประหว่างห้องต่างๆ แล้วก็ช่องอากาศที่ไม่ได้นำไปสู่ภายนอกนะครับผมแล้วก็มีทฤษฎีที่ชี้ไปยังดวงดาวอีกด้วย ต่อมาห้องฝังศพ ห้องฝังศพเนี่ยจะมีอยู่ใน พีระมิดของฟาโรห์คูฟูจะอยู่ตรงกลางของห้องนะครับผม อันนี้จะเป็นทฤษฎีที่เขาคิดกันมานะครับผม แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างคร่าวๆของพีระมิดว่าเนี่ยพื้นฐานแล้วพีระมิดนะครับผมจะเป็นยังไงโครงสร้างข้างในเป็นยังไงนะครับผมมาเรามาเล่าเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีและความเชื่อกัน อันนี้นะครับผมได้นำทฤษฎีและความเชื่อนะครับผมหลายอย่างมาให้ดูเลยครับผมภายในวันนี้นะครับ ก็ผมจะเล่าของเกี่ยวกับ นี่ก่อนเลย เมืองลึกลับใต้ดิน คือเขามีความเชื่อกันว่าเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวกับเมืองนะครับผม เพราะว่าภายใต้พีระมิดเนี่ยมันสามารถเชื่อมไปยังพีระมิด แห่งอื่นได้ก็คือเป็นทางเชื่อมใต้ดินนะครับผมต่อมาห้องสมุดแอตแลนติสนะครับผมที่เป็นห้องสมุดเก็บความรู้ของอารยธรรมโบราณ ซ่อนอยู่ใต้พีระมิดสฟิงซ์นะครับ ต่อมาเทคโนโลยีลึกลับสมัยโบราณ เชื่อว่ามีการผลิตเครื่องพลังงานต่างๆ แล้วก็ศูนย์กลางพลังงานต่างๆนะครับผมก็จะตรงกับคอนเซ็ปต์ที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อกี้ว่าเนี่ยที่นักวิทยาศาสตร์เขาเจอข้างใต้เป็นแบบเหมือนแท่นอะไรสักอย่างแท่นพลังงานหรือแท่นอะไรอย่างตอนนี้ไม่สามารถสรุปได้นะครับผมมาเรามาฟัง คำอ้างคำวิจัยของนักวิทยาศาสตร์กันดีกว่า อันนี้นะผมจะมาเล่าให้ฟังของทีมอิตาลีและสกอตแลนด์นะครับผม นักวิจัย professor นะครับเขาได้มีการกล่าวเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี synthetic นะครับผมหรือว่า SAR หรือ Doppler Tomography เพื่อใช้สำรวจพีระมิดใต้ดินของคาฟลานะครับผมและเมนคอเรบริเวณกีซ่าเขาบอกว่า ค้นพบนะครับผม สร้างลึกมากข้างใต้พีระมิดอะลึกมากกว่า 2 กิโลเมตรนะครับ มีเสาแนว ตั้งทรงกระบอกจำนวน 8 ต้น ลึกประมาณ 640 เมตร ถึง 648 เมตร ทางเดินแบบเกลียว ล้อมรอบเสา ห้องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ และแต่ละห้องนั้นมีด้านยาวราวประมาณ 80 เมตร โครงสร้างหลายระดับเชื่อมต่อกันด้วยทางเดิน ซึ่ง มีการสันนิษฐานมากมายนะครับผมว่าอาจจะเป็นห้องที่เชื่อมกับโลงศพหรือเปล่า หรือห้องที่เก็บพลังงานลึกลับพลังงานโบราณใต้ดินไว้หรือเปล่านะครับผมหรือว่าห้องสมุดที่เป็นห้องสมุด Hall of Record หรือเปล่าก็ตอบไม่ได้ แล้วก็ได้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญนะครับผมของแต่ละท่านมาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังจะมีดรซาฮีฮาวาสนะครับผมก็อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการโบราณคดีของอียิปต์ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้นะครับผมเขาบอกว่ามันเป็น คือมันไม่มีเทคโนโลยีที่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าข้างใต้นะครับผมมีสิ่งพวกนี้เขาได้ปฏิเสธนะครับผมต่อมานะครับ Professor Lawrence นะครับผมผู้เชี่ยวชาญด้านเรดาร์และ University Denver นะครับได้ระบุว่า SAR ดาวเทียมนะครับไม่อาจเจาะทะลุไปอย่างได้ที่อ้างไว้ คือเขาได้คาดการณ์ว่าตัว SAR เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นแบบว่าภายใต้พีระมิดจริง ๆ ก็ได้ อาจจะเป็นการพูดเกินจริงนะครับผม ต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับแนวทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับนะครับผมจากโครงการสแกนพีระมิดนะครับ ใช้เทคนิคอย่าง Muon Tomography อินฟราเรดนะครับผมและ 3D นะครับ 3D Reconstruction นะครับผมพบว่าช่องว่าง Big Void ยาว 30 เมตร ภายในพีระมิดคูฟู อุโมงค์ลับยาว 9 เมตร ถัดจากทางเข้าเดิมนะครับผม การสำรวจเทคโนโลยี GPR และ ERT บริเวณสุสานตะวันตก พบความผิดปกติ ชั้นใต้ดินรูปร่างตัว L ที่อาจจะเป็นช่องเข้าสู่สุสานลึกลับได้ ให้การยืนยันอย่างมีน้ำหนัก มากกว่าแต่ยังต้องขุดเพิ่มเพื่อ ยืนยันถึงวัตถุประสงค์ตรงนี้นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นการเล่าเกี่ยวกับเรื่องตำนานของ Hall of Records นะครับผมอันแรกผมเล่าเป็น ที่ได้กล่าวถึงเกี่ยวกับหอสมุดแอตแลนติสใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นห้องสมุดทฤษฎีในตำนาน ก็คือ Hall of Records นะครับผมเขาบอกว่าเนี่ย Hall of Records นะครับมันจะมีในช่วงศตวรรษที่ 1930 เขาได้มีการกล่าวกันว่าเป็นห้องสมุดโบราณที่ถูกสร้างโดยผู้รอดชีวิตจากแอตแลนติสโดยซ่อนเอาไว้ใต้สฟิงซ์หรือพีระมิดนะครับผมซึ่ง Hall of Records เนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าผู้สร้างนะครับเป็นผู้รอดชีวิตจากทางแอตแลนติสด้วย นึกถึงอันนี้เลยแอตแลนติสนึกถึงอควาแมน <laughs> โอเคมาเรามาเล่าทฤษฎีกันต่อพีระมิดคือเครื่องผลิตพลังงานหรือเปล่า ทฤษฎีนี้นะครับมีการคิดมาอย่างมากมาย เพราะเขามีการคิดว่าเนี่ย พีระมิดของสุสานฟาโรห์คูฟูไม่ใช่แค่พีระมิดธรรมดา อาจจะเป็นแหล่งพลังงานผลิตพลังงานแม่เหล็กหรือคลื่นแม่เหล็กบางชนิดนะครับผม ต่อมานะครับทฤษฎีพลังงานแม่เหล็กการรักษาโรค Pyramid Power เริ่มในปี 1960 เชื่อกันว่าพีระมิดสามารถทำให้อาหารแห้งไม่เน่า เหลาใบมีดโกนให้คม เพิ่มพลังชีวิตช่วยเพิ่มพลังสมาธิหรือการรักษานะครับผม อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆนะครับผมที่ทางนักวิทยาศาสตร์ตอนนี้นะครับได้ทำการ สันนิษฐานกันและก็ทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ ที่เขาได้กุกันขึ้นมานะครับผมก็วันนี้มีประมาณนี้นะครับผมก็ EP หน้าจะเกี่ยวกับพีระมิดเหมือนเดิม ก็ในวันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ช่องเรื่องในวง podcast ด้วยนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ